สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบว่ามาสอนฟรีแบบรีบๆนะคะ อาจจะ 10-20 นาที วันนี้จะมาสอนเรื่องอะไร บอกว่าวันนี้จะมาสอนเทคนิคการทำตลาดบนไลน์ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักไลน์อยู่แล้วใช้อยู่แล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยใช้หรือบางทีใช้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนทำการตลาดยังไงเนาะ วันนี้เดี๋ยวขอแชร์ไปก่อนนะ เดี๋ยวขอเปิดเพจดูแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปแชร์ ได้ยินเสียงกันไหมคะ พอดีใส่หูฟังเตรียมเดี๋ยวเตรียมจะคุยแบบ private แล้วก็เลยแบบใส่หูฟังนะคะ ก็เลยใส่เลย <laughs> ก็เลยใส่ไว้เลย เดี๋ยวนะ ขอฟังเช็คเสียงนิดนึง โอเค ใครได้ยินแล้ว
เตรียมเดี๋ยวเตรียมจะคุยแบบ private แล้วก็เลยแบบใส่หูฟังนะคะก็เลยใส่เลย ก็เลยใส่ไว้เลย ขอฟังเช็ค เสียงนิดนึง
แล้วปิดเสียง มีเสียง โอเค เสียงชัดนะคะ เสียงชัด ฉะนั้นเดี๋ยวขอแชร์ไปนิดนึงนะคะ ใครมาแล้วก็แชร์กันไปหน่อยนึงเนาะ แชร์ story โอเค แชร์ นะคะ ระหว่างนี้นะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการนะ บางคนทำการตลาด กันอยู่แล้ว แต่ว่า เอ๊ะ บนไลน์ทำยังไง นะคะ ลองดู แชร์ไปที่เพจนะคะ โอเค แชร์ไปที่เฟซ มาแบบเหมือนจะเรียวแต่ไม่เรียว แต่งหน้านิดนึงนะคะ ใครมาแล้วก็ แชร์กันไป แท็กเพื่อน แท็กฝูงนะคะ เรียกเพื่อนนิดนึงนะ จิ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  ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนก็ทำจะบอกอย่างนี้ก่อน การตลาดมันจะมีหลายเลเวลนะ เลเวลแรกสิ่งที่หลายๆคนต้องทำเลย ไม่ว่าจะทำบน LINE หรือว่าบน Facebook บน IG บน TikTok บน Twitter ก็ตาม สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือมันจะมีสัดส่วนอยู่ก็คือการสร้าง awareness หรือว่าการสร้างการรับรู้นะคะ ทำให้คนรู้จักก่อน ถ้าคนไม่รู้จักคุณ ก็ไม่มีทางที่เขาจะเข้ามาดูหรือเข้ามาซื้อสินค้านะคะ แมลงวันบินนะคะ ใครเห็นดวงตาที่3แล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายบอกชื่อบอกแซ่กันนิดนึงนะ มีแซ่ตอนนี้อยู่ในช่วงของตรุษจีนเนี่ยยังเป็นแซ่อยู่นะ <laughs> วันนี้จะมาสอนเทคนิคการทำตลาดบนไลน์นะ การทำตลาดบนไลน์เนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะ ทำยังไงได้บ้าง ก็ไล่มาเลย สวัสดีค่ะคุณจิระมาฟังด้วยคนขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็การทำตลาดนะ เวลาทำตลาด อันนี้เป็นพื้นฐานการทำตลาดทั่วไปเลยนะ ก็คือว่าคุณจะต้องสร้างการรับรู้ โอ้ยมีคนมาเยอะแยะแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ใครเอ่ย เอ๊ะ สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีครูตุ๊กตามาด้วยนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันแบบว่าวัน free day ของเรานะคะ เราก็จะมาไลฟ์นิดนึงก่อนที่จะ private เดี๋ยวจะมี private ตอน 4 โมงเพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันไม่นานนะคะ ฝากแชร์กันไปแล้วกัน คิดว่าถ้าไลฟ์นี้มีประโยชน์ บางคนทำการตลาดมาแต่ว่าไม่ได้ทำบนไลน์คือมันเสียดายมากๆเลย เพราะว่าคนไทยนะ ต้องบอกว่าคุณพลาดโอกาส 70 ล้านคนไปแล้วนะ พลาดโอกาส 70 ล้านคนไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ ใน 70 ล้านคนเนี่ยเราทำอะไรกับเขาได้บ้างนะ ขั้นตอนแรกอย่างที่บอกแล้วว่าการตลาดมันมีหลายเลเวล มีตั้งแต่ขั้นตอนที่สร้างการรับรู้หรือว่าการสร้าง awareness การสร้าง awareness ทำให้คนรู้จักเราทำให้คนเห็นเรา ถ้าคนเห็นเรามาก เราก็มีโอกาสที่จะทำการตลาด มีโอกาสที่จะขายมากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึง part คือในส่วนของ LINE เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเป็นในตัวหลังบ้านที่เป็นดูแลลูกค้าประจำหรือว่าเป็นลูกค้าที่คือเริ่ม รู้จักเราแล้วหรือว่าดึงเข้ามาใน LINE ใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นมันสามารถที่จะสร้างเขาเรียก brand awareness หรือว่าการรับรู้ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นคือการพวกการยิง ad หรืออะไรอย่างเงี้ยใน LINE ก็ทำได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาบอกคร่าวๆให้เดี๋ยวดูนิดนึงนะว่ามีอะไรจดไว้ไหม พอดีว่าเปิดมาแล้วเห็นโน้ตอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเฮ้ย บางทีมันเป็นเรื่อง basic ที่เรารู้แต่ว่าคนอื่นอาจจะยังไม่เคยรับรู้เรื่องพวกนี้เนาะเราก็เลยเอามาแชร์นิดนึงนะคะ วันนี้ในเลเวลของการทำการตลาดเนี่ย เรื่องของการสร้าง awareness เนี่ยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสร้าง awareness เพราะว่าคนที่ใช้ LINE OA ส่วนใหญ่ปัญหาคือ LINE OA มันจะ broadcast ใช่ไหมคนหลายๆคนก็รู้ว่า broadcast ดี broadcast ทุกครั้งจะมียอดขายเสมอจำไว้แบบนี้เลยนะคะและก็มีคนบล็อกด้วยนะ การ broadcast ทุกครั้งจะมียอดขายเสมอจดไปได้เลยว่ามียอดขายเสมอเพราะว่าก้อยลองมาแล้วไม่ว่าคุณจะมีคน10คน100คน1,000คน แต่10คนอาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ใน LINE OA ทำให้มันสามารถมียอดขายเพิ่มขึ้นสวัสดีค่ะพี่พิชานะคะ เอ๊ะพี่ตาใช่ไหม ก็คือถ้าสมมติว่าเรามี LINE OA แล้ว ปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือการทำให้เขามาติดตามหรือว่ามาเพิ่มเราเป็นเพื่อน เพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการตลาดกับเขาใน LINE ของเราเหมือนมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรานะคะคนที่เข้ามาใน LINE เนี้ยเขาก็ต้องติดตามเราเขาก็ต้องการสิ่งที่เรามีเพราะฉะนั้นมันก็จะพูดกันง่ายกว่าแบบว่าถ้าสมมติเราเหมือนเราโพสต์ลงไปบน Facebook มันเหมือนการเหวี่ยงแห มันเหมือนการแบบว่าโยนเพชรลงไปในบนผืนทรายอะแต่ถ้าเราโยนลงไปในเขาเรียกอะไรในไลน์ใช่ไหมใน ไลน์ OA มันก็จะเป็นเหมือนว่ากระชอนล่อนมาแล้วเหมือนทรายอยู่ในตะกร้าแล้วเหมือนล่อนคัดเกรดมาแล้ว คัดเกรดมาแล้วนะคะแล้วเราเอาเพชรโยนไปเราก็อาจจะพอมองเห็นหรือว่าแรงกระเพื่อมของน้ำมันอาจจะแบบแผ่กระจายทำให้มันมียอดขายกระเด็นกระดอนมานะคะตีไป 1% ก็คุ้มแล้วเพราะว่าอะไรถ้าตอนช่วงแรกใครที่แบบว่ามี ไลน์ OA เขาจะ broadcast ได้ 1,000 ข้อความซึ่งถ้าคุณ broadcast 1ครั้งแล้วมียอดขาย 1% ก็คือเท่าไหร่ 1% ก็คือ 10 ใช่ไหม10 คนต่อ 1,000 อย่างเงี้ยคือก็คุ้มแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกเลยที่จะทำการตลาดในการที่จะสร้าง brand awareness ใน LINE นะก็คือ เพิ่มเพื่อนใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยก็คือ Premium ID นะคะการที่คุณมี LINE แล้วคุณไม่จด Premium ID เขียนเห็นไหม เดี๋ยวขอ เขียนโน้ตให้นิดนึงแล้วกันนะคะ เขียนยังไงดี เปิด PowerPoint แล้วกัน เดี๋ยวจดกันไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ เดี๋ยว พิมพ์แล้วกัน เห็นไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งยังไม่ได้แชร์ นะคะ นิดนึง หนึ่งก็คือขั้นตอนแรกเลยคุณต้องมี Premium ID นะคะ ต้องมีชื่อ Premium หนึ่งก็คือ Premium ID Premium ID นะคะอันนี้เป็นการเรื่องของการสร้าง Brand Awareness นะคะ Awareness อันนี้สำคัญ Awareness คืออะไรนะคะ Awareness ก็คือ พิมพ์ผิด Aware NESS awareness ก็คือการรับรู้นะคะสร้างการรับรู้นั่นเอง นะ แชร์นิดนึง share screen เห็นไหม โอเคไหม มันกำลังกระพริบ ทุกคนเห็นชัดไหมทำไมเรากระพริบ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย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 มันกระพริบกระพริบ อันตรายไหมเนี่ย <laughs> อันตรายไหมเนี่ย เอาไงดี ไม่แชร์ก็ได้นะ <laughs> แชร์แล้วก็พริบเราไม่แชร์ก็ได้นะ อ่ะโอเคหนึ่งก็คือสร้างการรับรู้นะคะ สร้างการรับรู้อันแรกเลยของ Line OA ก็คือคุณต้องมี Premium ID Premium ID ช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องการสร้างแบรนด์ทำให้คนจดจำชื่อของเราอย่างเช่นของก้อยใช่ไหมก็จะเป็น @ก้อยปริษานะ @ก้อยปริษาใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูนะคะ @ก้อยปริษา อ่ะอย่างนี้ S I A O อ่ะปึ้ง อีกอันหนึ่งได้ไหมมันโชว์นี่อย่างนี้นะคะ @ก้อยปริษาแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้จดชื่อ Premium ID มันก็จะเป็นยังไง ของก้อยก็จะเป็น BAU36 อะไรก็ไม่รู้ยังจำของตัวเองไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่จำของตัวเองไม่ได้ ยากมากที่คนอื่นจะจำของเราได้ อันนี้เป็นหนึ่งในการตลาดในการสร้างแบรนด์ awareness นะ แล้วก็ 2 ก็คือเรารีบแล้วพอเราหันมามองเวลาเอ้ยเหลือแค่ 15 นาที 18 นาทีนะ โอเค ก็ 2 ก็คือเรื่องของการเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนตรงนี้เป็นปัญหาหนักมากของคนที่มี Line OA ทำยังไงให้คนเข้ามาใน Line เยอะขึ้นนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการก่อนว่า Line OA มันสามารถที่จะเอาตรงไหนมาใช้เพิ่มเพื่อนได้บ้าง ใน Line OA เขาจะมีปุ่ม QR code นะคะ 2 ก็คือปุ่มเพิ่มเพื่อน 3 ก็คือ โปสเตอร์แต่โปสเตอร์เนี่ยคุณต้องเป็นโล่น้ำเงินเหมือนของก้อยเป็นโล่น้ำเงิน แบบนี้จะมีโปสเตอร์ให้คือสามารถปริ้นออกมาเป็นแบบของ LINE เองเดี๋ยวให้ดูนะคะ พอดีวันนี้ใช้คอมพิวเตอร์พอดีเนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะ แชร์นิดนึงนะคะ ในเมื่อเราใช้คอมพิวเตอร์แล้วเราก็ต้องแชร์ <laughs> โอเค เห็นไหม โอเค ในเรื่องนี้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ วิธีการเพิ่มเพื่อนนะ ในโทรศัพท์ก็มีนะคะ เครื่องมือการเพิ่มเพื่อน ตอนนี้หน้าตามันจะเปลี่ยนไปแล้ว มันประมาณนี้นะ เพิ่มเพื่อนแบบนี้เนาะ ก็จะมีเห็นไหมมันมีสร้างลิงก์ เราสามารถเอาลิงก์เนี้ยไปแปะที่ไหนก็ได้ อย่างเช่นกดลงมานะ มันก็จะมีลิงก์นี้นะคะ เราคัดลอกแล้วเราเอาไปวางที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ที่เป็นเว็บไซต์ ก็จะสามารถที่ทำให้คนคลิกแล้วก็เพิ่มเพื่อนเรามาได้ และ 2 ก็คือ ตรงนี้นะคะ QR code มันก็จะดูไฮโซ เราสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยในโทรศัพท์ก็ทำได้นะคะ อันนี้ในโทรศัพท์ทำได้ เซฟไปแล้วก็ไปแปะ อุ้ยเสียงหมา ขออภัย หมาเห่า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  นะคะมีเสียงมีคนช่วยสอนด้วยนะ อ่ะก็เนี่ยก็จะดาวน์โหลดไปได้นะคะอันนี้เป็นวิธีที่2 3ก็คือปุ่มเพิ่มเพื่อนปุ่มเพิ่มเพื่อนอันนี้ใช้เฉพาะบนเว็บไซต์ถ้าใครมีเว็บไซต์คัดลอกโค้ดนี้ไปแล้วไปแปะบนเว็บไซต์ก็จะมีปุ่มสีเขียวๆแบบนี้เคยเห็นไหมคะเข้าไปในเว็บไซต์กดเพิ่มเพื่อนก็จะเด้งเข้ามาที่ LINE OA ของเราเลยนะแล้วก็อันที่นี่อันนี้ก็คือตั้งค่าช่องทางเพิ่มเพื่อนนะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะตั้ง ได้ว่า จะให้มาที่ไหนนะคะเดี๋ยวนะอันนี้มันตัวใหม่มาเลยเนี่ยเชิงลึกนะคะ ช่องทางการเพิ่มเพื่อนโอเค ที่มา โอเคอันนี้เป็นตัวเบื้องลึกแล้วข้างหลังนะคะไม่เป็นไรเราจะเน้นแค่3อัน4อันนะคะก็คือตัวนี้3อันก็คือตัวลิงก์ตัว QR code แล้วก็ตัวแผ่นป้ายซึ่งจริงๆเราใช้จริงๆหลักๆแค่2อัน QR code กับลิงก์ซึ่งลิงก์เนี่ยเอาไปแปะบนเว็บไซต์ที่ไหนก็ได้ส่วน QR code เนี่ยเราใส่ไว้ในโทรศัพท์แล้วเวลาเจอใครเราก็สแกนให้เขาสแกนหรือเราจะปริ้นถ้าใครที่เป็นแบบออฟไลน์ที่เคยบอกไปว่า ตามร้านอะไรเงี้ยที่มันเป็นออฟไลน์อ่ะเราปริ้นตรงนี้ไว้แล้วก็แปะเคลือบไว้เลยนะคะเวลาใครมาใครไปที่เป็นขาจรเราให้เขาสแกนแล้วก็บอกว่าเผื่ออยากได้อะไรเพิ่มก็สามารถทักเข้ามาแล้วก็จัดส่งได้เลยส่วนอันนี้ที่เป็นการเพิ่มเพื่อนนะคะโปสเตอร์ตัวนี้จะใช้เฉพาะ เป็นบัญชีทางการก็คือมีโล่สีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินโล่สีเทาเป็นแบบไหนนะคะก็สีเทาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะก็สามารถทำได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคืออะไรคือโปรไฟล์เพจนะคะโปรไฟล์เพจเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์เพจนะคะนี่ หน้าตามันจะเป็นในไลน์มันจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม ถ้าใครเข้ามาที่ไลน์ก็นะก็จะเจอยังไม่โชว์เดี๋ยวนะ stop share ก่อน โอเค นี่ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้ อันนี้คือมันถ้าในโปรไฟล์อันนี้คือตัวอย่างดูด้านซ้ายมือแบบนี้นะเราก็จะตั้งไว้สามารถเซตสีได้เซตอะไรได้ซึ่งสามารถใส่ plugin คืออะไร plugin คืออย่างเช่นเราอาจจะใส่คอนเทนต์ใส่โซเชียลมีเดียข้อมูลทางการเลิกวันไหนนั่นวันไหนใส่เบอร์โทรศัพท์ได้นะคะใส่เขาเรียกอะไรอ่ะใส่สถานะได้แล้วก็ใส่พวก แผนที่ใส่ที่ตั้งได้ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ทำเรื่องของการอันนี้คือเป็นเรื่องของ awareness แล้ว awareness อันหนึ่งก็คือว่าพอคนเข้ามาแล้วอันนั้นมันอยู่ข้างนอกไลน์แต่สิ่งที่อยู่ในไลน์ก็คือตัว rich menu นะคะ rich menu เป็นแบบไหนนะคะ rich menu เป็นแบบไหน เราก็ลืมเตรียมมานะคะว่าเราจะต้องเปิดอันไหนให้ดู rich menu นะคะ ให้ดูส่วนของในนี้เลยนะคะ Rich menu rich menu ก็แบบนี้นะคะ ถ้าใครเข้าไปที่ LINE ก้อยนะคะแอดก้อยแอดก้อยปริษาก็จะเจอแบบนี้เมนูแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ไม่แชร์ ไม่โชว์อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราโชว์แค่บางสไลด์ เราไม่ได้โชว์ทั้งหมดนะ ตึ๊บ อันนี้คือ หน้าตาของ list menu นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัว greeting message greeting message ก็คือตัวที่เวลาคนแอดเข้ามาทักเข้ามาแล้วเจอเลยหน้าแรกเนาะเป็นตัวที่ก็จะพยายามแบบบอกปิดการขายในนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่เข้ามาอีกอันก็คือ step message เนาะ step message ก็คือเรื่องของเวลาคนทักเข้ามาเนี่ยปุ๊บเขาจะมีระยะเวลาไว้เลยนะคะ step message จะเป็นการที่ทำให้เราอะ เข้าไปใน เดี๋ยวให้เปิดให้ดูนะ step message step message อยู่นี่นะคะ step message นะคะ ปิดไว้ ระงับใช้นะคะ ก็step message เนี่ยมันจะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเช่นตรงที่ว่าเวลาคนทักมาปุ๊บ ภายในกี่ ประมาณ 2 สัปดาห์ เราตั้งไว้ได้นะ จากนี้แล้วก็ 2 สัปดาห์ ให้มีข้อความอะไร broadcast ไปหาเขา เสร็จแล้วพอผ่านมา 1 เดือนให้ step อันนี้เหมาะมากกับคนที่สมมติว่ามีของที่จะต้องซื้อซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบเอ้ยคนนี้ทักมาแล้วยังไม่ซื้อ เราก็ส่งข้อความชุดนี้ไป ถ้าเขาซื้อแล้วส่งข้อความชุดนี้ไป มันสามารถเซตได้อย่างนี้เลยนะคะแล้วหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ broadcast นะคะ เรื่องของ broadcast เนี้ยเป็นตัวที่ทำการตลาดได้ดีมากๆ ไอ้ broadcast ตัวนี้มันเป็นการกระตุ้นทำให้ลูกค้าซื้อหรือนึกถึงเราตลอดเวลาไม่ให้ลืมนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัว broadcast เนี่ยตอนเริ่มแรกเราจะใช้ได้ 1,000 ข้อความนะคะ 1,000 ข้อความใน 1,000 ข้อความ มันจะมีเป็นชุดๆนะ 1 ชุดข้อความส่งได้ 3 ข้อความคือ3บอลลูนบอลลูนก็คือตัวกล่องข้อความอย่างเช่น เป็นข้อความได้ 500 ตัวอักษร เป็นรูปภาพหรือเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรก็แล้วแต่รวมกัน 3 ชุด เรียกว่า 1 ข้อความนั่นเองนะคะในการ broadcast ครั้งหนึ่งอ่ะตัวนี้นะคะมันข้อดีก็คือช่วยกระตุ้นการซื้อ แล้วก็มันจะเป็นการแจ้งโปรโมชั่น แจ้งเหมือนเป็นการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเป็นประจำนะคะ แล้วก็พวกนี้ร้านค้าเนี่ยต้องมีใครที่มี Line OA จะต้องใช้อยู่แล้ว ไม่มีใครที่ไม่ใช้ broadcast แต่ก่อนจะ broadcast ย้อนกลับไปข้อแรกนะคะ ก็คือมันต้องไปสร้าง brand awareness ทำให้คนรู้จักทำให้คนเพิ่มเพื่อนก่อนนะคะ ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่คุณจะเอามาทำ อย่างที่บอกว่าเรื่องของการสร้าง awareness มันเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะทำบน Face บน Line บน TikTok บน IG ยังไงคุณก็ต้องสร้าง brand awareness เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมไปทำวันนี้ให้ key นี้เป็น key หลักเลย แล้วมันเป็นพื้นฐานของการตลาด แบบทั่วโลกอยู่แล้วว่าจะต้องสร้าง brand awareness แต่สร้างยังไงล่ะก็คือเรื่องของเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะเรื่องของ Premium ID เนี่ยเราก็จะต้องมีจด Premium ID และก็ ทำการเพิ่มเพื่อนก็จะมีเทคนิคเพิ่มเพื่อนให้ใครอยากได้เทคนิคการเพิ่มเพื่อนนะคะ e-book ทักเข้ามาเดี๋ยวทักเข้ามานะคะอันนี้คิดสดเลยนะยังไม่ได้ทำแต่ว่ามีเนื้อหามีเรียกอะไรมีเนื้อหาอยู่แล้วเดี๋ยวจะทำเป็น e-book ให้นะคะก็ทักเข้ามาเพิ่มเพื่อนมาที่ LINE @ก้อยปริษานะคะแล้วก็ พิมพ์ไว้ว่า e-book เทคนิค อะไรดี อะไรประมาณนั้นแหละรับ e-book เทคนิคเพิ่มเพื่อนประมาณนี้ดีกว่าเนาะยังไม่รู้นะ <laughs> ยังไม่รู้โอเคได้แล้วได้เวลาแล้วตามแล้วมีคนตามแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เอามาบอกกันนิดนึงถ้าใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการออกแบบ LINE OA ยังไงให้พรีเมียมให้คนซื้อง่ายให้ดูหน้าร้านน่าซื้อน่าใช้ก็สามารถทักมาได้นะคะในไลฟ์นี้ก็ได้พิมพ์ CF นะคะก็จะมีข้อความเด้งเข้าไปหรือจะไปพิมพ์ CF ใน LINE @ก้อยปริษาก็ได้นะคะสามารถพิมพ์ได้ทุกที่ทุกทางแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ถนัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ไลน์นี้บอกไปให้แล้วนะคะก็พิมพ์มาได้เลยพิมพ์ CF ในไลฟ์นี้ได้เลยก็จะได้ราคาพิเศษวันนี้ราคา 1,299 บาท พรุ่งนี้เพิ่มเป็น 1,599 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เริ่มเรียนวันแรกพรุ่งนี้เริ่มเรียนวันแรกใครที่ยังไม่ได้ลงรีบลงถ้าใครที่ ลงช้าก็ 1,599 บาทนะคะวันนี้ลาไปก่อนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวจะมาค่อยๆแชร์ให้เรื่อยๆเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ